รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ่ในระดับทินเนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะอย่างเบาๆสบายสบๆทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง รวมใจหยุดนิ่งๆอย่างเดียวอย่าให้มีอะไรมาเหนี่ยวหลังใจของเราลเลยจ้ะหยุดนิ่งนุ่มเบาสบายให้นึกถึงบุญทุกบุญที่เราได้ทำผ่านมา นับพบนับชาไปเทวนมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันชานี้เนะี่ยในทุกทุกบุญทุกทุกบารมีเนี่บารมกันเป็นดวงบุญใสใส mm hmm. ติดในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด๊ะเป็นดวงบุญใสใส ลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแล้วก็ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเป็นนะจ๊ะไอใ,ใสในใสอย่างเบาเบาสบายสบายง่าย ใจเย็นเย็นดวงบนใสใสติดอยู่ที่กลางกายนะจ๊ะคลมอรอบตัวเหมือนดวงแก้วใส<ซ>เหมือนกับเพชรเหมือนน้ำเหมือนน้ำแข็งหรือเหมือนกระจก เป็นต้นนะจ๊ะให้ใสใสติดจจในกลางกายของเราเนะี่ยให้ใสในใสชัดในชัดอย่างง่ายง่ายสว่างในสว่างตรงกลางกายนะจ๊ะ ใจหยุดนิ่งนุ่มเบาสบายตรงกลางดวงใสใสต้องเบา,บาสบายผ่อนคลายนึกง่ายงายนึกง่ายมากก็เห็นได้ง่ายมาก อย่างสบา,สบายเป็นดวงใสๆใ,ให้ใจของเราหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งลงไปตรงกลางจุดเล็กๆเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางของดวงบุญใสๆ จุดเล็กๆเ,เท่ากับลายเข็มที่ใสสว่างเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้าน,ะนั่นแหละทางสายกลางจะที่เราจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในโดยใจที่หยุดนิ่ง ยิ่งนุ่มเบาสบายจุดเล็กๆใสๆตรงกลางนั่นแหละเป็นที่รวมขององค์ความรู้ทุกอย่างเลยข้อมูลต่างๆอยู่ในนั้นความลับของชีวิตจะถูกเปิดเผยก็ตรงนี้แหละแต่ใจต้งหยุดนิ่งติดตรงกลางตรงนั้นเดี๋ยวก็จะขยายกว้างออกไป กวางโล่ตลอดทางเลยตรงกลางตรงนี้สำคัญนะจ๊ะเป็นแนวดิ่งลงไปเลยแต่ขยายไปรอบตัวซึ่งเราจะต้องหยุดในหยุดจุดใจนิ่งในนิ่ง ผู้ที่พ้นจากความสับสนวุ่นวายของชีวิตแล้วเใจจะหยุดนิ่งอยู่ภายในไม่วิ่งวนไปวนมาไปในเรื่องราวต่างๆหาที่สิ้นสุดไม่ได้ความสับสนนั้นทำให้เกิดแรงกดดันและปัญหาของชีวิต แต่ทั้งหมดจะสิ้นสุดเมื่อหยุดนิ่งเป็นจุดจบของปัญหาตรงกลางจุดตรงนี้สำคัญเลยจบปัญหากลางตรงนี้ให้นิ่งในงนิ่งนิ่งในนิ่งเราจะต้องฝึกให้หนักให้ถูกหลักวิชา นิ่งใฮลโลตลอดเส้นทางสายกลางที่จะขยายขึ้นกว้างขึ้นลึกขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็กว้างขึ้นตลอดเส้นทางนี้มีแต่ความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งเราจะ ทางทางลกชัดให้โลมเตียนสุขใสก็หยุดนิ่งนี่แหละใจหยุดนิ่งนิ่งตรงกลางพอหยุดตรงกลางได้ก็จะถูกดึงดูดโดยผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกมานและผู้มีอนุภาพมอาพมีมีประเมิน ที่อยู่ในแหล่งแห่งความบริสุทธิ์แหล่งแห่งอนุภาพอันไมุมิปรมาณจะดึงเราเข้าไปข้างในเหมือนเราหล่นลงไปบูด้าไปบุบไปเลยแล้วก็โดดเข้าไปด้วยอย่างสบายสบๆตลอดเส้นทางนี้มีแต่ความมันเทิง บุญบันเทิงเบิกบานมีแต่ความสุขตลอดมีแต่ความบริสุทธิ์ตลอดที่เพิ่มขึ้นมีแต่ความง่ายๆถ้ายากไม่ใช่ถ้าง,ง่ายใช่ตั้งง่ายทัางสบายต่างมีแต่ความสุข มีแต่ความบริสุทใจที่เกลี้ยงเกลาหล่อนออกจากสิ่งที่ไม่ดีความทุกข์ทรมานชีวิตเป็นชั้นๆไปเรื่อยในทางสายกลางตรงนี้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า,าจมารวมระชุมอีตรงหยุดตรงนี้แหละนิ่งตรงนี้แหละ มารวมอยู่ที่ตรงนี้ถ้าเราทำหยุดทนนิ่งก็ได้ชื่อว่าทําตามคำสอนของพระบรมศาสดาสมมาสมุทเจาถ้าเราทำหยุดนิ่งอย่างนี้เนี่ยได้ชื่อว่าเดินตามรอยท่านเลย พราะว่าท่านเข้ากลางตรงนี้โดวยวิธีหยุดนิ่งท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นท่านเป็นอย่างไรเราก็จะเป็นอย่างนั้นท่านดับทุกข์ได้เราก็จะดับทุกข์ได้ท่านหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้เราก็จะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้ได้ชื่อว่าปฏิบัติบูชา ไปทําตามคำสอนของท่านกานทิ้งคำสอนไว้แทนตัวท่านเพราะกายมนุษย์หยาบแม้มีลักษณะหมาบรุดก็มีข้อจำกัดที่พยายามมาก็ยังถอดกายได้อยู่แต่คำสอนหนึ่งท่านเป็นสิ่งแทนนั่นแม้ดับขันตปฏิปารไปแล้ว เขเป็นบรดุพระองค์ยังทรงมีพระนชนทีพอยู่พระถ้ายังทรงมีพระนชนทีพอยู่ก็สอนอย่างนี้เมื่อเราทําตามท่านอย่างนี้เนี่ยท่านเป็นอย่างไรเราก็จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเดินตามรอยท่านตามรอยพระบรมศาสดาสัมมาทูตุเจ้า ท่านไปอยู่ที่ตรงไหนเราก็จะไปอยู่ตรงนั้นจะทำตามนะจ๊ะปฏิบัติตามคำสอนจะยืนยาวกว่ากายมนุษยอ์อยาบตรงท่านที่มีลักษณะมหาบุรุษลักษณะมหาบุรุษของท่านมีอายุไขแค่80ปีแต่ความรู้นี่ยาวนานปัจจุบันนี้สองพันกว่าปี แล้วก็น้อมก็ไปสู่ภายในผ่านดวงในดวงกายในกายเห็นดวงชัดใสทุกดวงเห็นกายชัดใสทุกกายกายในกายกายในกายไปสิ้นสุดเอาที่กายองค์พระนั่นแหละองค์พระ เกตุวตูนที่ใสใสสว่างสวยโตหนักขึ้นไปใสหนักขึ้นหนึ่งนั่นอยู่ในอริยวัสมาธิบนแผ่นโลกุทธราชาญสมาบัติใสสว่างตั้งชัดใสทั้งดวงในดวงกายในกาย กันชาญก็ใสใสทั้งชาญทั้งกายใสบริสุทธิ์สว่างทีเดียวใสในใสใสในใสใสละเอียดที่มีความรู้สึกกระจละเอียดนุ่มนวลเข้าไปเรื่อยๆไม่กระด้าง ใสใสสว่างทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากหยุดนิ่งนี่แหละทําไ้่ขยนืนก็จะเป็นอย่างเงี้ยเส้นทางสายกลางก็จะเปิดโล่งกว้างแล้วก็จะผ่านไปได้อย่างกล่องคล,ล่องแคล่วว่องไวใจมีพลังอย่างเร็วแรงในกลางใสๆส ผ่านดวงผ่านกายผ่านองค์พระผ่านฌานแผ่นหรือเหมือนกับอาสนะที่รองนั่งติดกายท่านในอริยบสมธิประดุษเป็นอวยวะส่วนหนึ่งของท่านเป็นประดุษยานประหาะที่ใสละเอียดใสทั้งกาย แล้วก็ใสทั้งฌานที่ท่านนั่งเหมือนเป็นพาหนะประดุจยานนั่นแหละย,ยานบานะที่จะใส้าใครทำได้อย่างนี้อะไรอะไรมันก็ไม่เป็นความลับความสอนพสัมมาสมัมพุทธเ้าที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเราก็จะศึกษาเรียนรู้ได้ ไม่เกี่ยงเดี่ยวกับวุฒจะอ่านออกเขียนได้หรืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็ศึกษาได้เพราะมีอุปกรณ์แล้วมีเครื่องไม้เครื่องมือมีกายตัสรู้ธรรมคือพระธรรมกายมียานธสันนะมีจักขุยาณปัญญาวิชาแสงสว,ว่าง ประโมชุมอยู่ที่เดียวมาพร้อมกับธรรมกายแผ่นชานใสๆที่ใสทั้งชานทั้งกายใสละเอียดใสละเอียดใสละเอียดใสๆเราจะน้อมธรรมกายเข้าไปในความว่างของเมญชาให้เข้าได้ Dặn ngay ngay, bay